สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาเข้าป่าหาเห็ดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะพาชมบรรยากาศ เอ่อ เป็นป่าธรรมชาติช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็กำลังร่วงโรยไปตามเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ เออเจอแล้วจ้า นี่ใครมองเห็นเห็ดบ้างคะ เนี่ยเห็นไหมสีเดียวกันกับใบไม้เลยเห็นไหม เห็นไหม เปาะเปาะเปาะ อุ้ยเนี่ยตรงนี้อีก โอ้โห อุ้ยขาวงามมากเลยอันนี้ เดี๋ยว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 
มาทางนี้เล็กบอก
นู่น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  นี่ไงนี่ ใครจะเชื่อว่า เห็ดมันออกช่วงนี้ อุ้ยอุ้ยนี่อุ้ย หาเห็ดเห็ดผึ้ง เนี่ย สองดอก
สองเห็ดกัน
โอ้แน่น อือฮึ สองดอกเรียงกันเลยนะคะ อือหืองามมากดู แน่นอยู่นะ เสียงไม่ดังตกปอก <laughs> เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ดู ดอกใหญ่ๆอวบๆ ไม่กินค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกนี้ มองเห็นไหมคะ สีเดียวกันกับใบไม้เลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้แน่นด้วยค่ะ โอ้โห ดูสีสีเดียวกันกับใบไม้เลย เห็นไหม มองจากพี่น้องภายแนมเห็นเห็นปอค่ะเนี่ย สีเดียวกันกับใบไม้เลยมีเห็นบ่ อืม นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ดูดิมีไหม สี่ดอกข้างๆกัน โอ้ยนี่นี่นี่ห้าดอกค่ะพี่น้อง โอ้ยไม่ใช่ห้าดอกนะคะ นี่หกดอก อุ้ยตายแล้ว ออกเป็นกลุ่มเลยจ้ะ อู้เมืองมาเลี้ยงกันแน่นอนพี่น้อง นี่ อันนี้อีกหนึ่งดอก เจ็ดดอกนะคะ ดู
นู่น
ดูพี่มา มา มาถ่ายเรียงกันดู โอ้โห
ถ่ายเอาแต่คนคนถ่ายคนเก็บเห็ด
นี่ดู กลุ่มหนึ่ง
อืม
ใครจะไปคิดว่ามันจะออก เห็นไหม
อืม
โอเค เดียวกันเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็ดผึ้งหน้าหนาว
เอาพี่ได้ดอกเบอเริ่มเลย
เนี่ย
ตรงไหน อ่า
เห็ดผึ้งหน้าหนาว ใครจะไปรู้ว่ามันจะออก อือหือ นี่ แน่นๆเลยจ้ะ ดูนี้ บ่คิดว่ามันสิออกเด้จ้ะพี่น้อง เอ้ยมึง มึงจ้ะ เฮี้ยงกันเลย อุ้ย อันนี้สวยมาก
จ๋า
นี่
หนูเหยียบเหรอ ตาย
อุ้ย
ได้ดอกหนึ่งแล้วกลับเลยโอ้ตาย เล็กสามดอก
ดูจ้ะ อ๋อ
หนูเหยียบพี่เหยียบ ได้ดอกเดียวหายเงียบเหยียบซะ
เนี่ย อุ้ย กลุ่มใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง มึง อันนี้ ออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนี่ นึกว่าเห็ดมันจะว่ายแล้ว มันก็ยังออกหลงเหลือให้เก็บอยู่จ้ะดู อุ้ย อ่อนซ่อน มึง งาม งามคักขนาดจ้ะ ดอกตะมุตะมิเลย อุ้ย ดู อือหือ นี่ ดูจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเมืองเห็ดคาตาเล่น มาหลายครั้งแน่แถบอุ้ย ดู ดูจ้า โอ้ย โอ้ จะแม่นหลายคัก เก็บบ่หวานบ่ไหว ดูเห็ดคาตาเลนมันเยอะมาก ดูข้างในนู่นก็มีเยอะแยะเลย โอ้ยเก็บไม่หวานไม่ไหว ดู ตอนใบไม้มันพัดน่ะมันงามมากเลยดูสิ อือหือ เนาะ มันเอาทั้งขี้ดอกขี้หญ้าทั้งดินทั้งหยังนี่แหละ ฝ่าว หิวเข่าฝ่าวไป เออ มาหลายเถอะโอ้ เอา วิดีโอก็ยังเล่นอยู่ มองนี่มันคือดอกใหญ่บานเถลองามแถบพี่น้องเอ้ย ดูจ้า ดอกใหญ่ทะเลอทะเลอเลย ตรงนี้ดอกใหญ่บาน ทะเลอเลย งามเยอะมากเลย นู่นเห็ดผึ้งดอกพะเลอเลย ข้างหน้าเห็นไหมคะตั้งทะเลอเลย ดู
นะโอเค
นั่นนั่นเก็บเห็ดเนี่ยนะ โอ้โหอุ้ย
เหตุการณ์ทาง
อุ้ยต้อง งัด
อ่ะ
อ่ะ
งัดถึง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 แงะ
โอ้โห โอ้โห
อืม
งามมากเลย แน่นโป๊ะโป๊ะ
อือหือ
อืมนี่อันนี้ดอกหนึ่ง
ถอย ถอยหลังลง
อืม
อืม
เนี่ย อือหือ
อืม
มีดอกอือหือ อุ้ยมีดอกน้อยน้อย
อืม
ดอก <laughs> เท่านิ้วมือ <laughs> ดอกนี้
อืมใช่
เฮ้ย ดูมาดูทางนี้ดูสิ โอ้โห มีนี้ด้วยนี่โอ้โห ดอกกระติ๊ดเดียว ดู
ก็ก็ก็ทิ้งไว้นานแล้ว
อ่า นี่ ดอกน้อยๆอยู่ใกล้ๆกันอุ้ย ต้องงัด
เอาใบไม้
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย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 นี่ไง
อืม
แล้วก็ตีดหนึ่งเดี๋ยว เรียงกันดูสิ อืม ไม่ธรรมดา <laughs> อ่ะตามไซส์
ไหน
<laughs> ดูตาแด
เออ
ดูตามไซส์ งามมาก
อืม ถ่ายมา
อืมงาม เห็ดผึ้ง เอาเก็บจังไดล่ะบอสเนี่ย ดอกใหญ่งามมาก เห็ดคาตาลิน ดอกสวยๆ สวยงามมากค่ะ ดู เอาเอา บรรยากาศ มีแดดสองนาที ถ่ายรูปยังพระท่านได้ถ่ายซ้ำเมดซ้ำเมดแดดก็ได้ เฮ้ย กำลังสิตั้งกล้องแดดหายแล้ว <laughs> โอ้ย ใครจะมองเห็นเห็ด นี่โอ้โห มันสีเดียวกันกับใบไม้เลย
กลับสิ กลับสิ
ไม่
กลับสิดูสิเนี่ย
โอ้ยดอกสวยด้วย เห็นไหม โอ้โห อุ้ย สีเดียวกันกับใบไม้เลยใครจะไปรู้ว่ามันจะมีเห็ดเนี่ยเห็นไหม ดอกงามด้วย อือหือมัน ดอกสวยงามมากเลยดู ดู ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีเห็ด ดูบรรยากาศ ออกรอบๆเลยค่ะ ใครมองเห็นเห็ดบ้าง ดูความงามของป่านะคะ ดูสิ วันนี้วันนี้มีแดด สวยมาก ยังไงก็ฝากติดตามช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สาวอีสานด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือผลงานของเรานะคะ มีเห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดทรัตคันตาเรลนะคะ ดู อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งค่ะ นี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเห็ดทรัตคันตาเรลค่ะ